สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ เรามานมัสการร่วมกันกับคริสตจักร Happy Rock นะคะ อย่างไร้พรมแดนกันค่ะสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันนะคะ ไม่มีนามใดๆอาจเทียบกับพระองค์ พระยาเวห์ผู้ทรง ยิ่งใหญ่และครอบครอง ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง เมตตาไม่ทอดทิ้ง หัวใจที่ถ่อมลง พระองค์ประทานฝน เพื่อที่จะเลี้ยงดู พระองค์ทรงรับรู้ เรื่องราวที่ทุกข์ใจ พระองค์จะตอบ ไม่ว่านานเท่าไร แค่เชื่อและฝากไว้ พระองค์ไม่ทอดทิ้ง ไม่มีพระเจ้าใด นอกจากพระยาเวห์ผู้เดียว ผู้ทรงเป็นความหวังของข้า พระองค์นั้นสมควร ที่จะรับคำสรรเสริญ ทรงไถ่ให้ชีวิตกับข้า พระองค์ผู้เดียว เป็นผู้ครอบครองตลอดนิรันดร์ ผู้ที่หมดกำลัง เข้ามาเติมเรี่ยวแรง ยากจนหรือแร้นแค้น ให้พระองค์เลี้ยงดู หนทางลำบาก พระองค์จะช่วยกู้ อับอายและอดสู พระองค์ไม่ทอดทิ้ง ไม่มีพระเจ้าใด นอกจากพระยาเวห์ผู้เดียว ผู้ทรงเป็นความหวังของข้า พระองค์นั้นสมควร ที่จะรับคำสรร รเสริญ ทรงไถ่ให้ชีวิตกับข้า พระองค์ผู้เดียว เป็นผู้ครอบครอง ไม่มีพระเจ้าใด นอกจากพระยาเวห์ผู้เดียว ผู้ทรงเป็นความหวังของข้า พระองค์นั้นสมควร ที่จะรับคำสรรเสริญ ทรงไถ่ให้ชีวิตกับข้า พระองค์ผู้เดียว เป็นผู้ครอบครองตลอดนิรันดร์ พระองค์เท่านั้น องค์พระยาเวห์พระเจ้า ของข้า ถ้าเราเดินตามพระเจ้า พระเยซูทรงนำเรา และประทานรัศมีให้อิ่มหนำ เมื่อเราทำตามพระทัย พระองค์สถิตในใจ ของทุกคนที่ยอมเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุข แก่ผู้เชื่อและฟังคำ ไม่มีทุกข์เกิดขึ้นได้ ไม่มีมืดในจิตใจ เราอำนาจของพระคริสต์ขับไล่ไป ไม่ต้องกลัวหรือสงสัย ไม่มีโศกเศร้าร้องไห้ มาแผ่วพานเมื่อเราเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ถ้าเรามีความลำบาก หรือถ้ามีความทุกข์ยาก พระเยซูทรงช่วยให้พ้นมารร้าย หากมีความทุกข์เหลือหลาย ไม่ต้องยอกซ้ำช้ำใจ พระองค์ช่วยผู้ที่เชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุข แก่ผู้เชื่อและฟังคำ ความสัมพันธ์อันชื่นใจ จะนั่งใกล้พระบาทไทย เราจะเดินอยู่เคียงข้างพระผู้ไทย ให้ไปไหนเต็มใจไป ยินดีทำตามพระทัย ไม่ต้องกลัวแต่จงเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุข แก่ผู้เชื่อและฟังคำ พระองค์รักเรา เสมอ ความรักนั้น คือรักนิรันดร์ อยู่ในใจ อยู่ในชีวิต รักพระองค์ นั้นแสนยิ่งใหญ่ พระองค์ต้องการให้เรา มีความรักเหมือนเช่นพระองค์ รักนั้นอดทน กระทำคุณให้ มีความหวัง รักไม่สิ้นสูญ ขอพระองค์เติมใจ รักมั่น ล้นในใจของเรา เสมอ หากมีวันใด ความรักนั้นจืดจาง โปรดนำทางกลับสู่ความรักพระองค์ รักย่อมไม่เห็น แก่ตัว ไม่อิจฉา ชื่นชมยินดี และเชื่อใน ส่วนดีของเขา มีความหวัง รักไม่สิ้นสูญ ขอพระองค์เติมใจ รักมั่น ล้นในใจ ของเรา เสมอ หากมีวันใด ความรักนั้นจืดจาง โปรดนำทางกลับสู่ความรักพระองค์ รักย่อมไม่เห็น แก่ตัว ไม่อิจฉา ชื่นชมยินดี และเชื่อใน ส่วนดีของเขา มีความหวัง รักไม่สิ้นสูญ พระองค์ต้องการให้เรา มีความรัก เหมือนเช่นพระองค์ รักนั้นอดทน กระทำคุณให้ มีความหวัง รักไม่สิ้นสูญ ขอพระองค์ทรงเติมใจรักมั่น ล้นในใจ ของเราเสมอ หากมีวันใด ความรักนั้นจืดจาง โปรดนำทางกลับสู่ความรักพระองค์ รักย่อมไม่เห็น แก่ตั ว ไม่อิจฉา ชื่นชมยินดี และเชื่อใน ส่วนดีของเขา มีความหวัง รักไม่สิ้นสูญ มีความหวัง รักไม่สิ้นสูญ